โอเค มาถึงคำถามคุณ Princess สวัสดีค่ะครูแหม่ม ตอนนี้น้องไออุ่น เริ่มจะพูดตามคุณแม่แล้วค่ะ แต่น้องมักจะพูดเสียงเบาๆ ออกแนวการ์ตูน เหมือนไม่ค่อยมั่นใจที่จะพูดออกมาต้องทำยังไงดีคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
เอ่อ เด็กๆที่เริ่มพูดแรกๆนะคะ แรกๆบางทีแบบพูดออกมาแล้วก็เขิน อาย ไม่พูด แม่บอกพูดอีกซิก็ไม่พูดนะคะ แล้วเสียงก็จะออกมาเบาๆ เราคุยต่อเลยค่ะ เราคุยต่อ คุยต่อสนุกไปด้วยกันนะคะ เราจะไม่บังคับ เราจะไม่บังคับเรื่องเสียงว่าพูดดังๆ คุยดังๆ ตอบแม่ดังๆนะคะ แต่ว่าเราจะคุยไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ใช้การฝึกเป่าลมนะคะ ฝึกเป่าลมนะคะ เป่าลูกโป่งฟองสบู่ เป่าปอมปอมนะคะ เป่าเพื่อให้ลมพลังการ เอ่อ การเอาลมออกจากช่องท้องเนี่ย การเอาลมออกจากช่องท้องให้มีพลังมากขึ้นนะคะ เสียงน้ำเสียงชัดเจนมากขึ้นนะคะ พอการเล่นนะคะ น้องพูดมานิดหน่อยแล้วน้องแบบหยุดคุยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เสียงคุยเบาๆให้เราเล่นต่อเนื่องเลยค่ะ เล่นเชื่อมโยงกับสิ่งที่น้องสนใจนะคะ
Okay, okay, okay.